ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 เราเคยเห็นหน้ากันที่โรงเรียนอยู่บ้างแล้วถูกไหมคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันแบบเป็นทางการสักทีหนึ่งนะคะ เรามาแนะนำตัวแบบดนตรีกันหน่อยไหมคะ ครูชื่อสุจิตอาภาศรีสารคาม สอนวิชาดนตรีนะคะ แต่ถ้าแนะนำตัวแบบนี้มันก็ไม่น่าเป็นวิชาดนตรีถูกไหมครูจะลองแนะนำตัวแบบมีทำนองเข้ามานิดนึง ลองดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะครูชื่อสุจิตอาภาศรีสารคาม อีกครั้งนะคะ ครูใส่ทำนองเพลงเข้าไปด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะครูชื่อสุจิตอาภาศรีสารคาม นักเรียนแนะนำตัวแบบนี้พอไหวไหมคะ เราลองช้าๆนะคะ ไม่ต้องใจร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พอไหวไหมคะ อีกทีนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้ถ้านักเรียนเป็นผู้หญิง เราก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนชายล่ะ ใช้คำว่าค่ะ มันก็จะแปลกๆเนาะ นักเรียนชายเราก็จะขึ้นด้วยคำว่า ครับ สวัสดีครับ และตามด้วยชื่อและนามสกุลของนักเรียนนะคะ ลองทำพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อสุจิตอาภาศรีสารคาม นักเรียนลองสังเกตไหมคะ ครูปรบมือได้กี่จังหวะ ถูกต้องแล้วค่ะ 8 จังหวะนะคะ ให้นักเรียนลองแนะนำตัวของนักเรียนเอง ทำจังหวะไปด้วย 8 จังหวะ พอไหวไหมคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครทำได้แล้วอัดคลิปแล้วส่งมาให้ครูดูนะคะ วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน สัปดาห์หน้าเราค่อยมาเจอกันในเนื้อหาเต็มๆของวิชาดนตรีนะคะ สวัสดีค่ะ